ช่วง สาม ของรายการนะคะ ทริคดีๆจากโปร อยากเก่งอยาก turn pro ต้องช่วง Tips and Trick ค่ะ วันนี้เนี่ยจะเป็นโปรสาวคนไหนเราไปพบกับเธอเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับโฉมหน้าของโปรสาวสวยคนเก่งมากฝีมือ โปรนุ่นหัวใจ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาขอเชิญโปรนุ่นสอนเทคนิคกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโปรนุ่นนะคะในช่วง Tips and Tricks ค่ะ ค่ะ วันนี้โปรนุ่นจะมาแนะนำเทคนิคเคล็ดลับในการพัตที่อาจจะสามารถช่วยคุณผู้ชมทางบ้าน พัตดีขึ้น แล้วก็อาจจะช่วย save stroke สองสาม stroke ต่อรอบได้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ จะดูลายพัตให้ดูยังไง มีอยู่สองปัจจัยที่นุ่น จะใช้คือดู slope ตามกรีน แล้วก็ดูลายหญ้าค่ะณตอนนี้ท่านนักกอล์ฟอาจจะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยสูงกว่าด้านขวา ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดว่าซ้ายสูงกว่าขวาเนี่ยลูกมันก็จะต้องเวลาพัตไปแล้วพัตไปตรงหาหลุมลูกก็จะเทออกขวา แล้วเราจะพัตให้ลงจะทำยังไง เราก็จะต้องเล็งเผื่อซ้ายนิดนึง เพื่อที่จะให้เพื่อจะเลี้ยงลาย ให้มันพอดีเพื่อที่จะพัตลงหลุม ถ้าเกิดว่าจะมาดูตรงปากหลุมอะค่ะ ตรงนี้จะเห็นว่า ถ้าเกิดว่ากล้องจะจับตรงนี้อะค่ะ มันจะเห็นว่า ตรงเนี้ยหญ้าตายหมดแล้ว ซึ่งแปลว่าส่วนใหญ่ที่หญ้าตายก็คือลูกมันจะกลิ้งลงมาชนตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่ เอ่อมันก็จะแปลว่าเรา เราก็มันก็จะช่วยบอกเราว่าลูกเนี่ยก็จะกลิ้งมาทางนี้ ก็เป็นอีกเป็นอีก factor หนึ่งที่จะสามารถบอกเราได้ว่ามันมีลายซ้าย ที่เราจะต้องให้เผื่อเพื่อจะพัตลูกนี้ลง ถ้าเกิดว่าเราจะดูก็คือใบหญ้าค่ะ ถ้าเกิดมันแทงออกไปด้านขวา แปลว่าเราก็จะต้องให้ลายซ้ายเหมือนกัน มันก็คล้ายๆกับ slope อะค่ะ ลายหญ้าก็คือ ถ้าเกิดมันแทงไปด้านไหน เราก็จะต้องให้เผื่ออีกฝั่งหนึ่ง สมมติว่าลายหญ้าแทงไปด้านขวา เราก็จะต้องให้เผื่อซ้ายนิดนึง เพราะลายหญ้าแทงเนี่ยมันจะผลัก ไปทางด้านขวาตามตามเหมือน slope ตอนนี้นุ่นก็คือจดจะพัตต์แล้วซ้อมเอ่อ stroke นิดนึง แต่ว่าหลักๆที่ต้องโฟกัสไปดูก็คือลูกซ้ายของหลุมหนึ่งลูก คือเห็นหลุมได้พลางๆ แต่ว่าต้องไปต้องเน้นไปตรงเป้าเราอะค่ะ แล้วเราก็จะพัตต์ไปทางเป้าตรงนั้น แล้วก็ปล่อย stroke พัตเตอร์ตรงๆธรรมดา
คุณผู้ชมครับ เรามาดูกันช้าๆ ชัดๆ อีกสักครั้งนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องนึกถึงคือการอ่านลายบนกรีน ว่าทิศทางการพัตต์ของเราจะต้องเผื่อทางซ้ายหรือทางขวา และอย่าลืมสังเกตองค์ประกอบเล็กๆ น้อยๆ อย่างที่โปรนุ่นได้แนะนำไว้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ให้เราจินตนาการเป้าหมายที่เราจะตีไปว่าเป็นจุดไหน อย่ามองหลุมเป็นหลัก ซึ่งหากเป็นการซ้อมโปรนุ่นจะใช้ลูกกอล์ฟอีกลูกวางไว้เป็นจุดเป้าหมายที่จะพัตต์ เพื่อที่จะโฟกัสไปยังจุดนั้นจุดเดียวครับ
คุณผู้ชมคงได้สาระดีๆ แล้วอย่าลืมฝึกซ้อมพัตต์อยู่เสมอนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามอยากจะสอบถามทางด้านเทคนิคหรืออะไรก็สามารถสอบถามมาผ่านทาง Facebook ของรายการเราได้อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ถ้างั้นวันนี้โปรนุ่นขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แม้บรรยากาศสนามกอล์ฟนี่ช่างสวยงามจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม แสงแดดอ่อนๆ กับสนามหญ้าสีเขียวขจี เล่นระดับสลับกับสระน้ำและทิวไม้ใหญ่ เห็นภาพอย่างนี้แล้วช่างน่าเชื้อเชิญให้เราหยิบถุงกอล์ฟและนัดเพื่อนรู้ใจไปออกรอบซะจริงๆ คุณผู้ชมหลายๆคนก็คงคิดไม่ต่างกันใช่ไหมล่ะครับ คุณผู้ชมครับเสน่ห์กีฬากอล์ฟมีมากมายเลยล่ะครับ หากใครได้ลองสัมผัสก็จะพากันหลงไหลและอดใจไม่ได้ ที่จะมาเล่นต่อเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ก็เรียกกันได้ว่าเล่นไปเรื่อยๆจนวางไม้ไม่ลงเลยล่ะครับ วันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจกีฬากอล์ฟแต่ยังไม่มีโอกาสได้ลองออกรอบ รายการ แอล พี จี เอ ขอเสนอสิ่งที่ผู้เล่นกอล์ฟมือใหม่ควรรู้ รวมถึงการเตรียมตัวออกรอบเบื้องต้นมาให้ชมกันครับ สำหรับคุณนักกอล์ฟมือใหม่หลังจากทุ่มเทฝึกซ้อมใน Driving Range มาได้สักระยะหนึ่ง จนพอตีลูกกอล์ฟไปยังเป้าหมายที่ต้องการได้ดีพอสมควรแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะไปออกรอบกันแล้วล่ะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปออกรอบกัน อยากให้คุณนักกอล์ฟมือใหม่ได้เตรียมความพร้อมเล็กๆน้อยๆกันซะก่อน การเตรียมตัวสำหรับการไปออกรอบนั้น ควรเตรียมพร้อมทั้งในเรื่องของทักษะที่จำเป็นในการออกรอบ และการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่ควรนำไปด้วยตอนออกรอบครับ การเตรียมทักษะการออกรอบเป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรครับ เพราะหากเป็นวันที่มีนักกอล์ฟออกรอบในสนามเป็นจำนวนมาก แล้วมีก๊วนใดก๊วนหนึ่งเล่นช้าเพียงก๊วนเดียว ก็จะพลอยทำให้ทั้งสนามต้องเล่นช้าตามไปด้วย ดังนั้นก่อนที่คุณนักกอล์ฟมือใหม่ จะออกรอบในสนาม สิบแปด หลุม พาร์ เจ็ดสิบสอง ก็แนะนำให้คุณได้ลองไปออกรอบสนามพาร์ สาม ดูสักครั้งสองครั้ง จะมีประโยชน์กับคุณนักกอล์ฟมือใหม่มากพอสมควร สนามพาร์ สาม ที่กล่าวถึงนั้นจะเป็นสนามที่มี เก้า หลุม เป็นพาร์ สาม ทั้งหมดในแต่ละหลุมจะประกอบด้วยแท่นที กรีน และอุปสรรคต่างๆ เหมือนสนามพาร์ เจ็ดสิบสอง ทุกประการ คุณจะได้ทดลองทักษะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทีออฟ การตีจากระยะกว่าร้อยหลา การชิป การพัต การระเบิดทราย จากนั้นก็ให้คุณนำจุดอ่อนของตัวเองที่พบจากการออกรอบสนามพาร์ สาม มาเป็นข้อมูลการฝึกซ้อมเพิ่มเติมเพื่อเล่นในสนามพาร์ เจ็ดสิบสอง ยังไงล่ะครับ และสำหรับในการออกรอบนอกจากเหล็ก หัวไม้ ถุงไม้กอล์ฟแล้ว ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่ต้องเตรียมไปด้วย อย่างเช่น เสื้อที่ใช้สวมใส่ออกรอบ ก็ต้องเป็นเสื้อยืดแบบมีปกเท่านั้นนะครับ จะแขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้ ส่วนกางเกงก็ให้เป็นกางเกงที่สุภาพ จะขาสั้นหรือขายาวก็ได้เช่นกัน แต่ที่สำคัญห้ามสวมกางเกงยีนออกรอบเด็ดขาดครับ นอกจากนี้บางสนามอาจบังคับให้นักกอล์ฟใส่เข็มขัดอีกด้วย ดังนั้นชุดที่ใส่ออกรอบที่ใช้ได้กับทุกสนามแน่ๆก็คือเสื้อยืดคอปกกับกางเกงทรงสุภาพและอย่าลืมคาดเข็มขัดไปด้วยนะครับ หากแต่งตัวอย่างนี้ออกรอบได้ทุกสนามแน่นอน รองเท้า เรื่องของรองเท้าควรเป็นรองเท้าแบบปุ่ม soft spike บางสนามอาจห้ามใช้รองเท้าปุ่มโลหะ แต่ถ้าเป็นรองเท้าแบบอื่นๆ ไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะจะไม่สะดวกต่อการเคลื่อนไหวและการสวิง แถมเมื่อเดินบนพื้นหญ้าเปียกๆ จะลื่นมากเลยครับ ลูกกอล์ฟ อันนี้สำคัญมากเลยครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าลูกกอล์ฟเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมมาเอง เพราะเห็นเวลาเข้าสนามไดรฟ์ทางสนามเตรียมลูกไว้ให้เราตลอดเลย แต่เวลาออกรอบเราต้องเตรียมลูกไปเองนะครับ สำหรับมือใหม่แล้วอย่างน้อยก็สัก สิบถึงยี่สิบ ลูกครับ หากฉุกเฉินจริงๆ ก็สามารถหาซื้อได้ที่สนาม และสุดท้ายทีตั้งลูกและที่มาร์กลูก โดยปกติแคดดี้จะมีสำรองไว้ให้ แต่ทางที่ดีแล้วควรเตรียมไปเองจะดีที่สุดครับ ทั้งทีสั้น ทียาว ที่มาร์กลูก เลือกแบบที่ถูกใจไปใช้เลยครับ คุณผู้ชมครับ สาระเรื่องกอล์ฟยังมีอีกมากมาย และหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย หรือมีข้อเสนอแนะดีๆ ก็สามารถมาโพสต์ใน Facebook ของทางรายการได้เลย แล้วอย่าลืมติดตามชมรายการ Thai LPGA on ที วี กันอย่างต่อเนื่อง และขอให้นักกอล์ฟมือใหม่ทุกคนสนุกกับการออกรอบนะครับ
เรื่องทริคการเล่นกอล์ฟนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยลองนำวิธีดีๆ ไปฝึกซ้อมกันบ่อยๆนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามชมทุกๆเทปเลยนะ รายการเราเนี่ยจะมีโปรสาวมาแนะนำทริคดีๆกันเป็นประจำเลยละค่ะ
ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วกับ Elite Grip ช่างเกรียงจะมาสาธิตการทำกริปกัน อย่าลืมดูครับผม รับรองว่าได้ทั้งสาระและความรู้เต็มๆ
ร่วมชม ร่วมเชียร์ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับเหล่านักกอล์ฟสาว กับกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในวงการกอล์ฟไทย สิงห์ทรัพย์ THAI LPGA แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบสอง ครั้งที่ สี่ เริ่มสวิงวันที่ แปดถึงสิบ สิงหาคมนี้ ณ สนามกรีนวัลเล่คันทรีคลับบางนา ติดตามชมได้ในรายการ THAI LPGA on ที วี สนับสนุนโดย